ถ้าเกิดอย่างเงี้ยแบบสบาย
คุณแจ็ค คุณแจ็ค
ท้าทายอ่ะ
คุณแจ็คคุณโดนท้าทาย
น้องอย่า
คุณโดนท้าทายนะ
อย่ายิ้มให้พี่
เอางี้ดีกว่าไหนๆคุณมายืนตรงนี้แล้วลิกะขอสัก ท่าหนึ่งได้ไหม
ได้
สักชุดหนึ่งให้เขาแบบกลับไปนอนแบบ
ยากล้มยากเอาผมให้ล้มอ่ะแค่นี้เนาะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เลือดออกได้มีหมออยู่
เฮ้ยใจเย็น
คำจำกัดความของปรัศนีข้อนี้ก็คือ ยิ้มสังหาร ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลข2ครับ โอ้โหยิ้มให้ทุกคนเลยเอ๊ะไม่รู้จะสังหารใครเอาล่ะหยินละวอครับนี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลข2ของคุณ เห็นหน้าเธอคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
28กันแล้วกันครับ
28 ปีคำตอบแรกของคุณครับ มาถามสายสืบกันดีกว่าโอ้โหนี่คุณแจ็คทำไมคุณตั้งใจมองขนาดนี้ฮะ
ก็จะเป็น
รู้จักเขาไหมรู้จักเขาไหม
เหมือนเคยเห็นใน TikTok ครับ
เขาชื่อ
เอ๊ะเอ๊ะเขาชื่อ แนน
แนนอ๋อชื่อแนน
เช้าไปแนนแล้วกัน
ชื่อแนน
ครับผม
อ๋อแล้วไงนะเขายิ้ม
ก็ยิ้มบ่อยๆแล้วก็เขาจะมีเพลงแบบ TikTok ของเขาครับเวลาเขาแบบว่าถ่ายหรืออะไรเงี้ยถ้าเขายิ้มเนี่ยโลกกลายเป็นสีชมพูเลยโลกกลายเป็นสีชมพูเลยและอายุยังไม่เกินเลข3ผมให้ประมาณสัก27แล้วกันลงมาหน่อยถูกแล้วก็ได้ 5,000 เลย
อ๋อนี่ แจ็คบอก27นี่ถูกเป๊ะเลย
เอาเงินไปด้วย
มาที่หมอฤทธิ์บ้างครับ
เป็นไปได้อายุอยู่ที่ช่วงนี้แหละ
ช่วงนี้ จริงนะ
น่าจะประมาณ20 กว่าๆคิดว่า26ครับ
26หมอฤทธิ์บอกนะมาที่คุณเอกกี้
เซนแรกของพี่นี่แล้วจ้ะ
น้ำเกลือถอดออกยัง ใส่น้ำเกลือ
กระชากออกเรียบร้อยแล้วตอนเช้า คือไม่ได้เด็กมากเปรียบเทียบกับแอร์ว่าเฮ้ยมีความใกล้แต่ว่าน่าจะอ่อนกว่าแอร์29
คุณเอกกี้บอก29มาที่แอร์ครับ
คิดเหมือนกันว่าอายุประมาณเดียวกันนะคะแต่ว่าอ่อนกว่าแอร์นิดเดียวแอร์ว่า33ค่ะ
อุ้ยแอร์พอเป็นผู้หญิงแล้วทายเยอะอย่างนี้หรอ
มันเป็นไปไม่ได้อะ
ดูดิมันทายเยอะไปอะ
น้องก็ดูเด็กกว่าเธอตั้งเยอะ
ทำไมอะแอร์
มันก็สูสีทำไม
ไม่เกี่ยวแอร์
เข้าข้างตัวเองอะ
ถ้าจะทาย
ดูเด็กกว่าเธอตั้งเยอะ
แอร์40อะ
แจ็ค
ฟังความเห็นของสายสืบกันไปแล้วยินและวอครับคุณมีตัวช่วย5ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยเพลงคนดัง close up ความทรงจำและก็เหตุการณ์
ได้เอาเป็นความทรงจำครับ
เลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำนะครับ
เป็นนักกีฬา MMA นะคะก็ชกในรายการ One Championship ครั้งแรกตอนปี 2560 ค่ะ
เอาล่ะ15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่28 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
อะไรนะชกมา4 ปีนักมวยปกติ
20 ต้นๆ 20 กลาง
ไม่รู้ต้องเท่า
กดเปลี่ยนเปล่า
ถ้าจะเปลี่ยนต้องกดนะ
เปลี่ยนต้องกดถ้าไม่เปลี่ยนไม่ต้องกด เปลี่ยน
โอ้โหลุ้นอยู่นานว่าจะกดหรือไม่กดนะครับสุดท้ายก็กดเปลี่ยนคำตอบ จะเปลี่ยนจาก 28 ปีเป็น
29 ครับ
29 เอาล่ะปรัศนีหมายเลข 2 ครับคุณอายุ 29 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะชื่อริกะอิชิเกะนะคะเป็นนักกีฬา Mixed Martial Arts จากรายการ ONE Championship ค่ะ
ถามคุณริกะอายุเท่าไหร่ครับ
32 ค่ะ
32 ปี
งงมากเลยอะทำไมไม่เชื่อพี่อะไก่กาอาราเล่แบบนี้ไม่ต้องไปฟังนะลูกนะ
ข้อมูล
เราก็ไม่ได้ถูก
คุณแจ็คครับคุณแจ็คเขาชื่อริกะนะฮะ
ริกะเล่น TikTok ไหม
ไม่เล่นค่ะ
คุณไปดูใครมาเนี่ย
แล้วคุณไปดูอะไรใครมายังไงเอาล่ะมาถามคุณริกะดีกว่าคุณริกะเมื่อกี้บอกว่าเป็นนักกีฬา Mixed Martial Art
ค่ะ
นะครับหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าอะไรนะ
MMA ค่ะ
MMA เอาทำไมที่มาที่ไปทำไมถึงเราอยากจะมาเล่นกีฬาแบบนี้
ตอนแรกอยากออกกำลังกายเหมือนผู้หญิงทั่วไป
อ๋อ
ค่ะแล้วพอเริ่มฝึกแล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็สุดท้ายก็ได้มาลงแข่งเป็นนักกีฬาอาชีพค่ะ
เป็นนักกีฬาอาชีพเลย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลงานคุณริกะกันสักหน่อยครับ
ไม่มีจุกนะ น้องบอกมีจุก โอ้ย โอ้โหเฮ้ย เขาไม่ใส่อุปกรณ์เลยเหรอ เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้โห นี่ดูในคลิปนี่เดินออกมาแบบยิ้มแบบน่ารักน่ารักเลยแต่พอเข้าไปสู่สังเวียนแล้วนี่คือโอ้โหเราก็เต็มที่เลยเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้ฝึกอยู่นานไหมกว่าจะมาเป็นนักกีฬาอาชีพ
ก็ฝึกอยู่ประมาณ2 ปีกว่าๆค่ะ
แล้วนี่โทษนะเวลาไปแข่งแบบนี้มันก็ดูแบบมันต้องแบบมีการแบบปะทะกันรุนแรงเหมือนกันเราไม่กลัวว่าแบบเราจะเสียโฉมหรือเราแบบได้รับบาดเจ็บบ้างฮะ
ก็การบาดเจ็บหรือไม่บาดเจ็บเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมถ้าเราฝึกซ้อมดีแล้วเนี่ยการบาดเจ็บก็จะน้อยลง
เมื่อกี้เห็นคุณแจ็คบอกว่าอยากจะถ่ายคลิปด้วย
เขาไหวหรือเปล่าเพราะผมก็สายมวยปล้ำเหมือนกัน
คุณนิกาพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมเดี๋ยวเซตเวทีให้เลย
มาเลย มาเลย
โอ้ยมีกับผู้หญิงนี่คุณเก่งเลยนะ
ถอดเสื้อดิรออะไรเอามา บล็อกขวาดิบล็อกขวา นี่บล็อกไปแทง
แจ็ค
จับกด ดี พลิกเข้ามาพลิกเข้าไป โอ้โห
เดี๋ยวเชิญทุกคนมาด้วยกันดีกว่ามานี่ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับของการซ้อมการต่อสู้นะครับ Mixed Martial Art นะครับอันนี้คู่ซ้อมของคุณลิกา ชื่ออะไรครับขอโทษที
ชื่อโอ๊คครับ
คุณโอ๊คนะครับโอ้นี่ฝึก MMA มานานยัง
ก็นานครับ10 ปีได้เหมือนกัน
10 ปีแล้วเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นการต่อสู้ไปแล้วเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาต สาธิตกับหมอฤทธิ์หน่อยได้ไหม
ได้เลย
หมอ
หมอวอร์มหมอวอร์ม
โอ้นี่ยืดนิดเดียวก็
กึกแล้วเหรอ
เคล็ดแล้วนะ
เห็นแล้วเป็นไง
อะไรนะครับ
สอนสักหนึ่งท่าได้ไหมฮะลิกาสอนหน่อย
มาเลยครับ
เอาหัวลงเอาหัวลง
เวลาพอเราเข้าไปแล้วใช่ไหมคะเราจะทำการรวบขาค่ะแล้วก็เดี๋ยวล้มไปฝั่งนี้แต่ว่าที่สำคัญอย่าเอามือเท้าขึ้นแบบนี้เพราะว่าแขนอาจจะหักได้
เอาอะไรเอาหัวลง
ไม่ใช่เก็บหัวค่ะแล้วก็เอาตรงช่วงไหล่ลง
เอาไหล่ลง
ใช่เดี๋ยวจะทำเบาๆก่อน
ไม่ต้องสอนเพราะเขาเป็นหมอหักได้ครับแขนหักได้
เดี๋ยวผมดูแล
เดี๋ยวเขาต่อเอง
ลองสาธิตหน่อย
ขอแรงๆขอแรงๆ
เราเห็นหมอฤทธิ์ไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาต ยินได้ไหมฮะยินมาลองหน่อยได้ไหม
มาสู้เขา
มาให้
แอร์พร้อมนะคะมาได้
ไม่ต้องมาเนี่ยมาอ๋อ
ยินมา นี่ถ้าสูงขนาดนี้เราไหวไหม
อันนี้จะสอนเป็นท่าล็อกละกันนะคะ
ท่าล็อก
ใช่
อ๋อล็อกยังไงเดี๋ยวอธิบาย
เป็นล็อกคอค่ะ
ล็อกคอ ยินไหวไหม
ยินนะ
ผมต่อให้ข้างหนึ่ง
อ๋อต่อให้ข้างด้วยนี่ สาธิตเลยครับ
เราก็จะทำการเอามือสอดเข้าไปค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทำการล็อก
อ๋ออย่างนี้ อ๋อแล้วไงเขาท่านี้คือทำให้เขาต้องยอมใช่ไหมหรือยังไง
ใช่มันจะทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงสมองแล้วก็จะทำให้มันอึดอัดได้ก็ถ้าสมมติว่าไม่ไหวแล้วให้ตบอย่างนี้นะคะ
ลองดูท่านี้คือล็อกแล้วใช่ไหมฮะล็อกแล้วนะไหวไหมไหวไหม ยินไหวไหมอ๋อ มันจะเริ่มหายใจไม่ได้ทำไมฮะอันไหนถ้าเป็นยินแล้วแบบวอล็อกคอได้ไหมสอนวอเขาล็อกหน่อยได้ไหมฮะลิกะ
ล็อกคอระวังนะลูก
ลิกาสอนหน่อยได้ไหมว่าต้องล็อกยังไง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อันไหนถ้าตอนล็อกคอยังไง
ยังไงครับ
จริงๆแล้วนะคะท่าที่ถูกต้องเนี่ยคือการที่เข้าไปข้างหลังค่ะ
เข้าไปข้างหลังนะฮะเข้าข้างหลังก่อน
แล้วขาสองข้างฮุกเข้าไปที่ขาค่ะ
ยังไงครับ
คือเอาขา
โอ้โหดีค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เกี่ยวเขาไว้เกี่ยว ล็อกหัวเขา
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆบีบค่ะ
ทำไมท่ามันน่ารักอ่ะ
อันนี้เหมือนกล่อมนอนยังไงไม่รู้นะฮะ รู้สึกไงฮะตอนนี้หยินฮะ
ไม่มันไม่เหมือนกันนะผมยังไหวอยู่เดี๋ยวลองล็อกดิ
เจ็บเป้า เท้าขยับหน่อยเท้าซ้ายขยับหน่อย
เป็นไงฮะ พอ แหม่
ท่านี้จริงๆเรามันอันตรายนะคะอย่าเอาไปใช้เองที่บ้านเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราล็อกแล้วไม่ปล่อยอย่างเงี้ย คนที่โดนล็อกอะค่ะเขาอาจจะสลบแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้
ตอนนี้แบบลองกันไปแล้วเอาเหลือคุณแจ็คยังไม่ลองเลย
ครับ
คุณแจ็คมาลองหน่อย
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
เชิญเราเจอผู้ชายแบบนี้เราสามารถสู้เขาไหวไหม
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยแบบสบาย
คุณแจ็ค คุณแจ็ค
ท้าทายอ่ะ
คุณแจ็คคุณโดนท้าทาย
น้องอย่า
คุณโดนท้าทายนะ
อย่ายิ้มให้พี่
เอางี้ดีกว่าไหนๆคุณมายืนตรงนี้แล้วลิกะขอสัก ท่าหนึ่งได้ไหมสักชุดหนึ่งให้เขาแบบกลับไปนอนแบบ
ยากล้มยากเอาผมให้ล้มอ่ะแค่นี้เนาะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เลือดออกได้มีหมออยู่
เฮ้ยใจเย็น
เป็นไงเป็นไงฮะ
ไม่ได้ใส่เกงใน
ไหวไหมฮะ
ฮะ
ไหวไหมฮะ
เรียบร้อยแล้วพี่โอเค
โอเคไหม
ยอมแล้วยอม
มีความสุขแล้วนะ
ของจริงเนี่ย
ของจริงนี่ของจริง
เนี่ยเอาจริงเนี่ย
นี่คือตัวอย่างนะครับ
ไม่มีใครกล้ายุ่งแล้วถ้าอย่างนี้
โอ้โหนี่ทำให้วันนี้เราได้รู้จักกีฬา MMA มากขึ้นนะครับถ้าวันนี้แบบท่านผู้ชมสนใจอยู่จะแบบติดตามยังไงได้บ้างสำหรับลิกะ
ค่ะก็ขอฝากนะคะเป็น Instagram นะคะชื่อลิกะ Tiny Doll ค่ะแล้วก็ YouTube ก็เป็นลิกะ Tiny Doll เหมือนกันค่ะแฟนเพจลิกะอิชิเกะค่ะ
เอาละแหมวันนี้ถือได้ว่าทำให้เราได้รู้จักกีฬา MMA ดีขึ้นนะครับขอบคุณน้องริกะและน้องโอ๊คด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.